คันนี้รุ่นฮิต Spacecab 1.9 พร้อมแม็กซิ่งครับ ไม่ว่าจะเป็น TE RE CE ล้อเวล เราจัดให้หมดจัดทรงหน้า 2 หลัง 3 หรือเตี้ยกว่านี้ก็ได้ครับครับครับ สวัสดีครับ ผมโอนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับอีซูซุสงวนไทยมอเตอร์เซลนะครับผู้จำหน่ายที่มีผลการทำงานยอดเยี่ยมอันดับ 1 8 ปีซ้อนนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาชมรถรุ่นที่ขายดีอันดับหนึ่งนะครับคือรุ่น Spacecab 1.9 นะครับเดี๋ยวเราไปเชิญชมกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูหัวใจหลักของรถก่อนนะครับก็คือเครื่องยนต์นั่นเองนะครับผม เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 1.9 นะครับ กระบอกสูบอยู่ที่ 1,898 ซีซีนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ทั้งประหยัดน้ำมันทั้ง save ค่าภาษีเป็นเครื่องขนาด 5.6 ลิตรนะครับมีกำลังแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าเป็นเครื่อง Gen 2 นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องตัวที่ 2 นะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 สีนะครับก็จะมีสีบรอนซ์และก็สีขาวนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับทำให้แสงสว่างที่มองส่องไปนะครับจะสว่างมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับสีโทนด้วยสีดำแล้วก็สีเทานะครับทำให้ตัดกับสีขาวดูเด่นเป็นสง่ามากขึ้นครับส่วนตัวกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นปรับบานไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ตัวมือจับประตูนะครับจะเป็นสีดำครับดูตัดกับสีตัวรถดีครับ เราก็จะมาดูด้านท้ายกันครับด้านท้ายตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบขนาดใหญ่นะครับมือเปิดฝาท้ายนะครับจะเป็นสีดำนะครับส่วนตรงนี้นะครับ ที่เราไปเห็นวัยรุ่นแต่งกันมากๆครับจะเป็นตัวค้ำหลบป้ายนะครับก็จะมีเป็นค้ำสายฟ้า ค้ำหลบป้ายแบบโค้งเลือกแต่งกันได้นะครับตัวนี้ครับ อย่างคันนี้นะครับที่เราแต่งมานะครับแม็กล้อวิวนะครับขนาดยางนะครับ245/45นะครับขอบ18นะครับล้อแม็กก็จะเป็น9นิ้วครึ่งขอบ18นะครับโดดเด่นเรื่องความเงาครับ ทำให้ตัดกับตัวรถ ดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นครับด้านหน้าเราจะโหลดเป็น2นิ้วนะครับแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งก็จะมีน็อตสีนะครับที่ครอบดุมนะครับที่ครอบปั๊มนะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกแต่งได้นะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังเราจะโหลดเป็น3นิ้วครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะโหลดมากกว่านี้ก็แจ้งเซลล์ได้นะครับล้อหลังก็จะเป็นขนาด10นิ้วครึ่งนะครับตัวนี้แล้วก็ยางเบอร์ 275/40 นะครับขอบ18เช่นกันครับรุ่นนี้ครับ เราก็จะมาดูภายในรุ่นนี้กันนะครับ อันดับแรกเลยตัวหน้าปัดนะครับจะเป็นแบบดิจิตอลครับพร้อมไมค์เข็มกวาดแล้วนะครับแล้วก็เครื่องเล่นนะครับจะเป็นเครื่องเล่นขนาด1ดินมาพร้อมความบันเทิง USB CD แล้วก็ FM นะครับตัวนี้ก็จะมีไฟชาร์จ 12 โวลต์นะครับตรงนี้นะครับ ตัวเกียร์นะครับจะเป็นแบบ6 speed นะครับก็จะมี overdrive อยู่2เกียร์ครับก็คือเกียร์5แล้วก็เกียร์6ครับ ส่วนตัวที่วางแก้วของอีซูซุทำมาเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นด้านผู้โดยสารนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ผู้ขับขี่นะครับฝั่งขวาครับตัวนี้สามารถแช่อะไรเย็นๆไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ด้าน ข้างประตูนะครับใส่น้ำขวดลิตรใหญ่ๆได้เลยนะครับขนาด2ลิตรก็ใส่ได้นะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับ เบาะเราจะเป็นแบบทรงสปอร์ตครับเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้ทำให้ดูหรูหรา ดูดุดันนะครับดูทรงสายซิ่งของเราเพิ่มมากขึ้นครับผม ด้านข้างเรานะครับก็จะมีกล่องใส่ของขนาดใหญ่นะครับสามารถเก็บจุของได้มากครับ ตัวกระจกนะครับก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับลงออโต้นะครับ มาพร้อม central lock นะครับ แล้วก็ตัวปรับบานกระจกมองข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปรับบานแบบไฟฟ้านะครับ คันนี้รุ่นฮิต Spacecab 1.9 พร้อมแม็กซิ่งดาว 9 บาทผ่อนเพียง 9,157 บาท 84 งวดมาพร้อมประดับยนต์ประกันภัยและทะเบียนครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราผ่านช่องทางนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมโออีซูซุสงวนไทยขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ